ข้อห้ามของห้างหุ้นส่วนตอนที่หนึ่งบรรยายโดย update group
เรื่องต่อไปที่จะศึกษากันก็คือเรื่องของข้อห้ามต่างๆของผู้เป็นหุ้นส่วนนะครับ ก็จะมีอยู่สามประการใหญ่ๆนะครับ เกี่ยวกับข้อห้ามก็คือใน มาตราหนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ก็คือห้ามชักนำบุคคลอื่นเข้ามาเป็นหุ้นส่วนนะครับ ประการที่สองก็คือห้ามโอนกำไรตามมาตราหนึ่งศูนย์สี่หนึ่งแล้วก็มาตราหนึ่งศูนย์เก้าหนึ่งแล้วก็เกี่ยวกับข้อห้ามการประกอบการนะครับ ในการทำกิจการเช่นหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับเข้าหุ้นกัน การที่หนึ่งจะไป เข้าหุ้นกับบุคคลอื่นแล้วก็ประกอบกิจการในลักษณะเดียวกันนะครับ หรือว่าไปตั้งกิจการทำกิจการอย่างอื่นนะครับในลักษณะเดียวกันกับห้างแน่นอนว่าทำไมครับย่อมขัดกันหรือว่าแข่งขันกันเองนะครับกฎหมายจึงคุ้มครองแล้วก็ รับรองนะครับก็คือเมื่อมีการเข้าหุ้นกับบุคคลอื่นแล้วนะครับ ก็ห้ามไปทำกิจการในลักษณะเดียวกันนะครับอันเป็นการแข่งขันกับห้างนะครับนี่ก็กฎหมายก็รับรองแล้วก็คุ้มครองไว้อยู่นะครับจะอยู่สามมาตรานะครับ มีมาตราหนึ่งศูนย์สามแปด หนึ่งศูนย์หกหกแล้วก็หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์นะครับก็จะมีห้างหุ้นส่วนสามัญนะครับไม่จดทะเบียนห้างหุ้นส่วนสามัญจดทะเบียนแล้วก็ห้างหุ้นส่วนจำกัดในมาตราหนึ่งศูนย์เก้าศูนย์นะครับ มาดูเรื่องแรกกันก่อนนะครับก็คือห้ามชักนำบุคคลอื่นเข้ามาเป็นหุ้นส่วนในมาตราหนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ คำว่าห้ามชักนำบุคคลอื่นเข้ามาเป็นหุ้นส่วนนะครับก็คือ ยกอย่างเช่นนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับเข้าหุ้นกันแล้วก็นายสี่ต้องการต้องการนำนายห้าเข้ามาเป็นหุ้นส่วนกรณีเช่นนี้ก็จะเป็นการนำบุคคลอื่นเข้ามา แต่ในมาตราหนึ่งศูนย์สี่หนึ่งแล้วก็มาตราหนึ่งศูนย์เก้าหนึ่งนะครับเป็นกรณีที่โอน กำไรหรือว่าโอนหุ้นในส่วนของตนนะครับให้กับบุคคลอื่น ผลก็คือผลทั้งสองอย่างนะครับก็คือบุคคลอื่นเข้ามาเป็นหุ้นส่วน แต่ว่าในมาตราหนึ่งศูนย์สี่ศูนย์นั้นก็คือเข้ามาเป็นหุ้นส่วนเพิ่มเพิ่มเติมนะครับจากเดิมที่มีอยู่แล้วก็คือเอาบุคคลอื่นเข้ามาอีกตนเองก็เป็นอยู่ด้วยแล้วก็เอาบุคคลอื่นเข้ามาอีกแต่ว่าในกรณีของการโอนนะครับโอนหุ้นนะครับในมาตราหนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ หนึ่งศูนย์สี่หนึ่งนั้น เป็นกรณีที่ตนเองนั้นโอนให้กับบุคคลอื่นแล้วก็ตนเองก็หมดสิทธิ์ไปใช่ไหมครับแล้วก็คนอื่นที่เข้ามานั้นก็มีสิทธิ์เข้ามาแทนนั้นสองมาตรานี้มันแตกต่างกันนะครับเวลาออกสอบต้องตอบให้ถูกต้องตามตัวบทด้วยแต่ว่าหลักทั่วไปก็จะเหมือนกันนะครับก็คือห้ามไม่ให้เอาบุคคลอื่นเข้ามาเป็นหุ้นส่วนนะครับในมาตราหนึ่งศูนย์สี่ศูนย์โดยไม่ได้รับความยินยอมของผู้เป็นหุ้นส่วนนะครับหมดด้วยกันทุกคนนะครับ เว้นแต่จะตกลงกันเป็นไว้เป็นอย่างอื่นนะครับดังนั้นโดยหลักแล้วก็ห้ามเอาคนอื่นเข้ามาใช่ไหมครับเพราะเรื่องของของหุ้นส่วนเป็นเรื่องของความสมัครใจใช่ไหมครับการเข้ามาเป็นหุ้นส่วนต้องใช้ความไว้วางใจซึ่งกันและกันการจะนำบุคคลอื่นเข้ามาก็ต้องอาศัยความยินยอมของผู้เป็นหุ้นส่วนหมดด้วยกันทุกคนนะครับ แต่หลักดังกล่าวก็มีข้อยกเว้นในกรณีที่สัญญาตกลงกันไว้เป็นอย่างอื่นเช่นตกลงกันว่าสามารถนำบุคคลอื่นเข้ามาได้ก็เป็นไปตามข้อตกลงที่ตกลงกันไว้นะครับแล้วก็ในเรื่องของความยินยอมนะครับโปรดสังเกตในเอกสารประกอบการติวผมก็จะมีแยกไว้อยู่ก็คือโดยได้รับความยินยอมบวก ของผู้เป็นหุ้นส่วนบวกหมดด้วยกันทุกคน สมมติว่า นายสี่ต้องการนำนายห้าเข้ามาเป็นหุ้นส่วนแล้วก็ไปขออนุญาตจากศาลยื่นคำร้องฟ้องต่อศาลถามว่าศาลอนุญาตได้ไหมครับกรณีเช่นนี้ ไม่ได้นะครับเพราะกฎหมายเปิดช่องให้ได้รับความยินยอมของผู้เป็นหุ้นส่วนเท่านั้นบุคคลอื่นจะมาให้ความยินยอมไม่ได้แม้จะเป็นศาลก็ตามนะครับเพราะเป็นเรื่องของสัญญาเอกเทศสัญญาเป็นเรื่องของความสมัครใจบนพื้นฐานของ ความยินยอมความสมัครใจนะครับในเรื่องของหุ้นส่วนดังนั้นต้องให้ผู้ที่เป็นหุ้นส่วนนั้นให้ความยินยอมแล้วก็คำว่าให้ความยินยอมนะครับกฎหมายใช้คำว่าหมดด้วยกันทุกคน แสดงว่าเป็นยังไงครับทุกคนต้องให้ความยินยอมคนหนึ่งไม่เห็นด้วยก็คือจบไม่สามารถเอาบุคคลอื่นเข้ามาได้ใช่ไหมครับหนึ่ง สอง สาม สี่ใช่ไหมครับสี่ต้องการเอาห้าเข้ามาหนึ่ง สองยินยอมแต่สามไม่ยินยอมกรณีเช่นนี้ก็ได้ไหมครับไม่ได้นี่คือมาตราหนึ่งศูนย์สี่ศูนย์นะครับก็คืออาการห้ามนำบุคคลอื่นเข้ามาเป็นหุ้นส่วน ต่อไปในมาตราหนึ่งศูนย์สี่หนึ่งกับมาตราหนึ่งศูนย์เก้าหนึ่งนะครับเป็นเรื่องของการโอนกำไรนะครับในมาตราหนึ่งศูนย์สี่หนึ่งกฎหมายได้วางหลักไว้ว่าถ้าผู้เป็นหุ้นส่วนคนใดคนหนึ่งนะครับโอนกำไรส่วนของตนทั้งหมดหรือแต่บางส่วนก็ดีให้บุคคลภายนอกโดยไม่ได้รับความยินยอมของผู้เป็นหุ้นส่วนทั้งหลายอื่นนะครับ ถ้าว่าบุคคลภายนอกนั้นจะกลายเข้ามาเป็นหุ้นส่วนก็หาไม่ได้นะครับหลักก็เหมือนกันเลยในมาตราหนึ่งศูนย์สี่ศูนย์กับมาตราหนึ่งศูนย์สี่หนึ่งก็คือ ทำไม่ได้นะครับไม่ไม่ว่าจะเป็นการเอาบุคคลภายนอกเข้ามาหรือว่าเป็นการโอนกำไรส่วนของตนให้บุคคลภายนอกเข้ามาเป็นหุ้นส่วนนะครับก็ไม่สามารถทำได้เว้นแต่ว่าจะรับความยินยอมของผู้เป็นหุ้นส่วนทั้งหลายนะครับนี่คือหลักเหมือนกันเลยนะครับ แต่ว่า ข้อจริงจะแตกต่างกันถ้าเป็นหนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ก็คือเอาบุคคลภายนอกเข้ามาเพิ่มแต่หนึ่งศูนย์สี่หนึ่งกับหนึ่งศูนย์เก้าหนึ่งก็คือโอนในส่วนของตนนะครับให้บุคคลภายนอกเข้าให้บุคคลภายนอกนั้นมีสิทธิ์เข้ามาเป็นหุ้นส่วนนะครับ ในมาตราหนึ่งศูนย์สี่หนึ่งนะครับขอให้ดูเปรียบเทียบกับมาตราหนึ่งศูนย์เก้าหนึ่งในมาตราหนึ่งศูนย์เก้าหนึ่งนั้นเป็นกรณีของห้างหุ้นส่วนจำกัดนะครับ ดังนั้นในมาตราหนึ่งศูนย์ เก้าหนึ่งนะครับ กฎหมายก็ได้วางหลักไว้ว่านะครับผู้ที่เป็นหุ้นส่วนนะครับจำกัดความรับผิดจะโอน หุ้นส่วนของตนโดยปราศจากความยินยอมของผู้เป็นหุ้นส่วนคนอื่นๆก็ได้ สรุปง่ายๆก็คือในห้างหุ้นส่วนจำกัด จำได้ไหมครับในประเภทของห้างที่ผมได้แยกไปจะมีอยู่สาม ห้างหุ้นส่วนสามัญใช่ไหมกับห้างหุ้นส่วนสามัญจดห้างหุ้นส่วนจำกัดใช่ไหมครับห้างหุ้นส่วนสามัญนั้นก็จะมีอยู่สองก็คือจดกับไม่จดส่วนห้างหุ้นส่วนจำกัดนั้นแน่นอนว่ามันจดอยู่แล้วกฎหมายบังคับว่าต้องจดทะเบียน แต่ว่าในส่วนของห้างหุ้นส่วนจำกัดนั้นหุ้นส่วนจำพวกจำกัดความรับผิดสามารถโอน หุ้นส่วนของตนให้กับบุคคลภายนอกได้แต่ห้างหุ้นส่วนสามัญนั้นไม่สามารถทำได้ตามมาตราหนึ่งศูนย์สี่หนึ่ง นะครับตรงจุดนี้ก็ขอให้ดูเปรียบเทียบกันในหลักกฎหมายหุ้นส่วนนะครับสิ่งที่สำคัญก็คือต้องดูเปรียบเทียบเพราะว่ามันจะมีห้างอยู่สามประเภทก็คือห้างสามัญจดทะเบียนกับไม่จดทะเบียนแล้วก็ห้างหุ้นส่วนจำกัดใช่ไหมครับดังนั้นเวลาดูก็จะมีข้อข้อแตกต่างกันในเรื่องของข้อห้ามการโอนกำไรข้อห้ามในการประกอบกิจการจะมีแตกต่างกันบ้างหรือการออกจากหุ้นส่วนกรณีจดไม่จดออกไปแล้วต้องรับภายในรับผิดภายในระยะเวลาเท่าไหร่ดังนั้นจุดนี้ถ้าเราดูเปรียบเทียบกันนะครับ ก็จะทำให้เราเข้าใจแล้วก็ไม่หลงเวลาตอบข้อสอบนะครับก็คือไม่จำหลักเกณฑ์ผิดพลาดนั่นเองนะครับ นี่คือในเรื่องของ การโอนนะครับกำไรในส่วนของตนหรือว่าการโอนหุ้นนั่นเองตามมาตราหนึ่งศูนย์สี่หนึ่งกับมาตราหนึ่งศูนย์เก้าหนึ่ง สรุปง่ายๆอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าเป็นหุ้นส่วนจำกัด หุ้นส่วนจำพวกจำกัดความรับผิดนะครับถ้าเป็นหุ้นส่วนจำพวกไม่จำกัดก็ไม่มีสิทธิตามมาตราหนึ่งศูนย์เก้าหนึ่งเพราะว่ามาตราหนึ่งศูนย์เก้าหนึ่งใช้คำว่าจำพวกจำกัดความรับผิดนะครับก็คือสามารถโอนหุ้นโดยโดยปราศจากความยินยอมจากผู้เป็นหุ้นส่วนคนอื่นๆนะครับก็สามารถทำได้ แต่ถ้าเป็นหุ้นส่วนจำพวกไม่จำกัดความรับผิดแม้ว่าจะอยู่ในห้างหุ้นส่วนจำกัดความรับผิดนะครับแต่เป็นหุ้นส่วนจำพวกไม่จำกัดความรับผิดกรณีเช่นนี้ไม่มีสิทธิตามมาตราหนึ่งศูนย์เก้าหนึ่งนั่นก็คืออยู่ในบังคับของมาตราหนึ่งศูนย์สี่หนึ่งนั่นเองนะครับก็กลับไปใช้หลักทั่วๆไปนะครับ มีข้อสังเกตบางประการนะครับในห้างหุ้นส่วนจำกัดความรับผิดนะครับ ห้างหุ้นส่วนจำกัดนะครับหุ้นส่วนจำพวกจำกัดความรับผิดนั้นคุณสมบัติไม่ถือว่าเป็นสาระสำคัญ เพราะอะไรครับ เพราะว่าไม่ว่าใครเข้ามาเป็นหุ้นส่วนเขาก็รับผิดอยู่เท่านั้นใช่ไหมครับมีความจำกัดไว้อยู่ดังนั้นคุณสมบัติไม่ถือเป็น ส่วนสาระสำคัญดังนั้นนอกจากมาตราหนึ่งศูนย์เก้าหนึ่งให้สิทธิ์ในการที่จะโอนหุ้นส่วนของตนให้กับบุคคลภายนอกได้แล้วในมาตราหนึ่งศูนย์เก้าสามนะครับ เมื่อ หุ้นส่วนประเภทจำกัดความรับผิดตายนะครับ ทายาทก็สามารถเข้ามาเป็นหุ้นส่วนแทน แทน ผู้ตายได้นะครับเว้นแต่ว่าจะมีข้อ ตกลงเป็นอย่างอื่นนะครับ ตามมาตราหนึ่งศูนย์ เก้าสาม แต่ถ้าเป็นกรณีหุ้นส่วนนะครับในห้างหุ้นส่วนธรรมดานะครับ หุ้นส่วนจำพวกไม่จำกัดความรับผิดหรือว่าหุ้นส่วนธรรมดานั้นในมาตราหนึ่งศูนย์ห้าอนุที่ห้านะครับได้วางหลักไว้ว่าถ้ากรณีหุ้นส่วนคนใดคนหนึ่งตายนะครับล้มละลายหรือว่าตกเป็นผู้ไร้ความสามารถก็ถือว่า ห้างนั้นเป็นอันเลิกนะครับจากจุดนี้เราจะเห็นได้ว่าถ้าเป็นหุ้นส่วนจำพวกจำกัดความรับผิด ก็เป็นไปตามมาตราหนึ่งศูนย์เก้าสามก็คือเมื่อตายนะครับทายาทก็เข้ามาเป็นหุ้นส่วนแทนได้แต่ว่าในกรณีของ หุ้นส่วนประเภทอื่นๆนะครับ ก็เป็นไปตามมาตราหนึ่งศูนย์ห้าห้านะครับก็คือ ห้างนั้นนะครับก็ถือว่าเป็นอันยกเลิกการ ตามกฎหมายนะครับก็คือมาตราหนึ่งศูนย์ห้าห้านั่นเองจะอยู่ในอนุที่ห้านะครับลองไปเปิดตัวบทดูเปรียบเทียบกับมาตราหนึ่งศูนย์เก้าสามนะครับ